ตื่นแต่เช้าทำงานเดินแงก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 มาแล้ว เอ้ยขยันแต่เช้าเลย วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด ขายจากข้าวหลามอ่ะ
ฮะ
ข้าวหลามไม้เท่าไหร่
แม่20 25 30
โอ้มาแป๊บนึงตามมา กินข้าวหลามมันเนี่ย ข้าวหลามกระบอกจักบาท
20 25 3 อัน 100 4 อัน 100 5 อัน 100
โอ้มีอะไรบ้าง
มีดำมีขาวค่ะ
มีดำมีขาว
อ่ะ
เอาขาวดีกว่า
กี่ร้อยคะ
เอาขาวไม้20อ่ะแล้วก็ดำไม้20ไม่ขาวมาจากไหนอ่ะ
ท่าศิลาค่ะ
ฮะ
ท่าศิลาค่ะ
ท่าศิลานั่งรถอะไรมาแต่เช้าอ่ะ
รถตู้สตึกโอ้บุ
รถตู้นะรถตู้รัตนานะ
รัตนะ จ้า
อ๋อขยันแท้ วันนี้ขายหมดนี้ได้เท่าไหร่
โอ้ยเดือนกว่าแล้วยังไม่ขายนี่ฮะ
ขายหมดนี้ได้เท่าไหร่
1,300 1,400นี่แหละ
โอ้เป้าเยอะนะเนี่ย
มันเดือนกว่าๆแล้วยังไม่มาขายนี่ไปหยุดไปนี่
อ๋อเพิ่งกลับมานี่ใช่ไหม
จ้า
โอ้ย
อยู่บ้านเลยหงุดหงิดเลย
งุนเงียดแล้วขายของไม่ได้เนาะ
จ้า
คนเคยทำมาค้าขาย
จ้าไม่ได้
สองไม้ยายอ่ะช่วยสองไม้
จ้า40 บาทค่ะ
ได้เลยมันหมานหมานหมานยายหมดไวๆเด้อ
จ้าสาธุ
ครับผมโชคดียาย
จ้า
ครับผม ไปแล้ว ข้าวหลามท่าศิลา